เน่าเสียแต่มีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับตอนนี้ย่างเข้าหน้าฝนแล้วนะครับเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเราจะปลูกพืชผักไว้รับประทานภายในครัวเรือนของเรานะครับและถ้าเหลือเราก็นำไปขายได้ในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางเกษตรดีๆในการลดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับด้วยของที่เราเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเรานำมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชอย่างสองสิ่งนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่าของที่เราไม่ได้ใช้แล้วและเน่าเสียแบบนี้นะครับเรานำมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชได้ผมไม่ได้ทำคลิปซ้ำให้ทุกท่านและ เอฟ ซี ได้ชมนะครับแต่บังเอิญที่บ้านของผมมีกล้วยเสียมะม่วงเสียเน่าแบบนี้นะครับเราจะทิ้งก็เสียดายนะครับแต่ อย่างนี้นะครับมีประโยชน์ต่อต้นพืชมากเราไม่ต้องทิ้งนะครับทำแบบนี้กันเลยครับและเราจะมาใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยเลยครับคือไล่แมลงกำจัดแมลงมดเพลี้ยต่างๆได้เลยครับและกาแฟดำแบบนี้นะครับมีประโยชน์ในการบำรุงดินฆ่าเชื้อราที่ต้นพืชได้ผลดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวทุกท่านจะสงสัยนะครับว่าเวลาเราใช้ของเน่าเสียแบบนี้อาจจะนำมดขึ้นต้นพืชของเราได้และผลเพี้ยขึ้นต้นพืชนะครับสำหรับมดเราใช้กาแฟดำแบบนี้นะครับป้องกันมดแมลงได้ดีเลยครับใช้แค่ส่วนผสมแค่นี้นะครับเราก็ทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชได้และไล่มดแมลงศัตรูพืชไปพร้อมกันเลยครับตามมาดูส่วนผสมง่ายๆกันเลยครับ ส่วนผสมก็ง่ายๆครับคือเราไม่ต้องกะเกณฑ์มากเลยนะครับเราจะใช้กล้วยที่เสียเสียแบบนี้หรือกล้วยสุกแบบนี้นะครับจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขยำให้แหลกๆเลยนะครับ เราจะใช้สักหนึ่งลูกหรือสองลูกก็ได้นะครับสำหรับกล้วยเสียแบบนี้นะครับ ใส่ทั้งเปลือกเลยครับ ขยำให้เละๆเลยครับ และสำหรับมะม่วงเสียมะม่วงเน่านะครับเราก็ใช้ทั้งลูกเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้เรากินหรือว่าเรารับประทานไม่ได้แล้วนะครับ สำหรับของเน่าเสียแบบนี้กล้วยสุกกล้วยเน่าหรือว่ามะม่วงสุกมะม่วงเน่าแบบนี้นะครับมีอะไรในนี้นะครับบำรุงต้นพืชได้ ผมจะบอกเลยนะครับว่าในนี้จะมีโปรตีนวิตามินจำนวนมากที่บำรุงต้นพืชได้ดีเลยครับ เห็นไหมครับแค่นี้นะครับเราก็ได้แล้วครับแต่ส่วนผสมสุดท้ายเราจะใช้กาแฟเลยครับครับแต่กาแฟแบบนี้เราจะนำไปไล่แมลงนะครับ เราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแต่ถ้าใครมีกากกาแฟหรือเศษน้ำกาแฟที่เหลือเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าแบบนี้เลยครับให้เข้ากันอีกที แต่นี่ยังไม่เสร็จนะครับเราจะนำไปผสมกับน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบครับ เราจะใช้น้ำเปล่าเป็นส่วนผสมในการบำรุงต้นพืชและไล่มดแมลงศัตรูพืชนะครับโดยการใช้น้ำเปล่าประมาณสิบลิตรนะครับ ใส่ส่วนผสมสูตรนี้ลงไปเลยครับ ได้ผลดีแน่นอนครับทุกท่านลองไปทำใช้ดูได้ครับถ้าของที่บ้านของเราเหลือใช้อย่างกล้วยเสียกล้วยเน่ามะม่วงเสียมะม่วงเน่านะครับเราอย่าไปทิ้งเรานำมาผสมกับกาแฟเลยครับบำรุงต้นพืชได้ดีและไล่มดแมลงศัตรูพืชอีกต่างหากนะครับ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งครับก่อนจะนำไปบำรุงต้นพืชและไล่มดแมลงศัตรูพืชไปพร้อมกันเลยครับ งามหรือไม่งามนะครับลองใช้สูตรสารชีวภาพซึ่งผมได้ทำให้ทุกท่านชมไปหลายคลิปแล้วนะครับลองมาลดลาดที่ต้นสะระแหน่ได้เลยครับและสูตรนี้ก็จำเป็นต่อต้นพืชมากเลยนะครับสำหรับกล้วยสุกกล้วยเน่ารวมทั้งมะม่วงเน่ามะม่วงสุกนะครับมาผสมกับกาแฟลดลาดไปที่ต้นพืชหรือว่าต้นสะระแหน่แบบนี้ได้เลยครับต้นสะระแหน่ของเราจะใบเขียวใบใหญ่เจริญเติบโตดีเลยครับ ถ้าอยากให้พืชผักงามไวเจริญเติบโตดีไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนนะครับลองใช้สูตรนี้ดูได้ครับและคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากสูตรในการบำรุงต้นพืชและไล่มดแมลงศัตรูพืชสูตรนี้กันนะครับ การใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับเราจะลดลาดไปที่ต้นพืชทุกๆเจ็ดวันตอนช่วงเช้านะครับช่วยให้ต้นพืชเราเจริญเติบโตดีติดดอกออกผลไวเลยครับเพราะว่าในปุ๋ยสูตรนี้จะมีวิตามินซีสูงแคลเซียมโปรตีนและธาตุอาหารอีกจำนวนมากซึ่งจำเป็นต่อต้นพืชเลยครับ คลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับเน่าเสียอย่าทิ้งนำมาผสมกับกาแฟได้เลยครับบำรุงต้นพืชได้ดีเลยครับ ผลไม้เน่าเสียอย่าทิ้งนะครับผสมกับกาแฟได้เลยครับบำรุงต้นพืชและไล่มดแมลงศัตรูพืชไปพร้อมกันเลยครับ เร่งความเจริญเติบโตให้กับต้นพืชนะครับ ถ้าเราใช้ปุ๋ยสูตรใดๆไม่ได้ผล ลองใช้ปุ๋ยสูตรนี้ได้เลยครับ ได้ผลดีแน่นอน และถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ต้นพืชของเราจะติดดอกและออกผลไว ไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ต้นพืชกำลังเจริญเติบโตแบบนี้นะครับ ลองใช้ปุ๋ยสูตรนี้ได้เลยครับ จะทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตดี แข็งแรงแบบนี้ และติดดอกออกผลไวเลยครับ